รอบใหญ่รอบห่างพี่น้อง มีบ่ เอามันอีหยังขาวๆพี่น้อง ขาวๆนี่ โอ้ปลาตองพี่น้องปลาตองไง เอาเห็นโตแล้วพี่น้อง น้ำใสๆครับ ปลาหยังพี่น้อง โอ้หมานครับหลายโตเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ไปครับพยายามรอบครับ เบื้องรอบครับพี่น้อง เป็นไดมือนี่ จะได้กับเขาว่าพี่น้อง หม่องนี้ย้ายมาไหมพี่น้อง เป็นทางน้ำครับนี่ มิดพี่น้อง เจ้าหอยเชอรี่ บ่มีหยังพี่น้อง เมืองหลังนี่พี่น้อง เป็นรอบห้างครับนี่ รอบใหญ่รอบห้างพี่น้อง มีบ่ เอามันอีหยังขาวๆพี่น้อง ขาวๆนี่ โอ้ยปลาตองพี่น้องปลาตองไง คือตายน้ำบ่ท่วมก็คือตาย โอ้ยตายแล้วพี่น้อง อ่อนๆอยู่ครับนี่ ตัวใหญ่ดีพี่น้องเพีย นี่ครับ เอาเห็นโตแล้วพี่น้อง น้ำใสๆครับ ปลาหยังพี่น้อง อู้หมานครับหลายโตเลยครับพี่น้อง น้ำใสๆเห็นบ่พี่น้อง เทิงปลาตองปลาคอบ่ครับปลาโดปลาโด โอ้หมานหมานพี่น้องหมาน พี่น้อง ปลาตอง3โตครับก็ปลาโดครับพี่น้อง ปลาโด ตายแล้ว เบิ่นปลาโดพี่น้องปลาคอ ปลาคอใหญ่พี่น้อง หมานหมานพี่น้องหมาน ส่งสิบ่รอดพี่น้องปลาคอนี่ มันตายที่ครับนี่ พี่น้อง บ่โลอยู่บ่ครับนี่ ครับปลาตองตัวหนึ่งตัวที่แรก โอ้ยบ่ งามๆเลยพี่น้องนี่3ตัวครับ เอา พี่น้อง โอ้หมานหมานครับ เบื้องหลังนี่พี่น้อง เกี่ยวก้อนได้ปลาคอใหญ่ที่ครับหลังนี่ ข้างกันแท้พี่น้อง มิดๆครับ เอา ปลาเข็งตัวหนึ่งพี่น้อง ใช้สูตรนี่ดีเด้อพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้องปลาเข็งก็ได้ ครับพี่น้อง มิดมิดพี่น้อง มีแต่หอยเชอรี่ครับพี่น้อง น้ำบกหลายแล้วพี่น้อง สรุปผลงานครับพี่น้อง นี่แหละครับหมานดูครับมื้อนี้ ปลาตอง4ตัวเนาะครับนี่ ปลาเข็งตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งครับพี่น้องปลาคอก็ตัวใหญ่อยู่ แต่ว่าใกล้ตายแล้วครับพี่น้อง ครับ บ่โลอยู่บ่ครับนี่ ปลาคอหมันอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้โอ้หมันติดต่อกัน3เที่ยโลพี่น้อง3รอบโล รอบน้ำสิบกบ่ครับพี่น้องปลารอบเลยถือดี ปลาตองก็ ตัวงามพี่น้อง เนี่ย ตัวใหญ่ครับนี่ นี่แหละครับการหาอยู่หากินก็มีหมานบ่หมานเนาะครับ เอาเนี่ยเอานอนบ่ได้หรอกครับพี่น้องการหาอยู่หากิน เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะครับพี่น้อง จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อครับใส่เบิ่งใส่รุ่นใส่เชียร์นะครับ พอกันไม่คลิปหน้าพอแล้วครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ แกงปลาใส่ท่วนผักพี่น้อง มื้อนี้ ตำเครื่องกันครับกระเทียมครับกับพริก ตะไคร้ครับ น้ำเดือดแล้วพี่น้องใส่ปลาครับ ท่วนผักครับนี่ เนี่ยพี่น้องแกงใส่แซ่บแซ่บด้วยครับนี่ ใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง ผงชูรสน้อยหนึ่งครับ ใส่ต้นหอมกับท่วนผักครับพี่น้อง สุดท้ายใส่ผักอีตูพี่น้อง ปลาคอใหญ่พี่น้อง